สวัสดีครับเชฟเวลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกๆคนไม่ต้องคิดนะครับเชฟช่วยคิดให้ครับ กับภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่รอเราอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเชฟช่วยคิดครับ ครั้งนี้นะครับเมนูชื่อ Sunflower Duo Seafood ครับผมใช้ Sunflower Spread นะครับจาก Imperial นะครับมาปรุงกุ้งคู่กับปลากระพงนะครับมาทำเมนูนี้ขึ้นมานะครับพร้อมนะครับมาลุยกันเลยครับ อันดับแรกเราทำปลาให้สุกก่อนใช้ Sunflower Spread นะครับเหมือนกันนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับค่อยๆนะครับ ส่วนเราก็เอาปลามาปรุงรสหน่อยหนึ่งนะครับเกลือพริกไทยนะครับ นวดหน่อยนะครับให้ซึมเข้าไปนะ แล้วตัวนี้กำลังร้อนอยู่นะครับก็ใส่เข้าไปเลย ปรับอุณหภูมินะฮะไฟอ่อนมากๆเลยครับที่ทำได้นะครับ เชฟเมอร์เลือกใช้ Sunflower Spread มาทำนะครับคือรสชาติของ Sunflower นะครับหอมๆนะครับโซ่เวลากินคู่กับซีฟู้ดต่างๆนะครับจะตัดของคาวได้นะครับ เปลี่ยนกระทะอันนี้เราจีกุ้งนะครับเราใช้น้ำมันจากปลานะครับใส่เข้าไป กุ้งที่มีอยู่นะครับปรุงรสหน่อยหนึ่งเกลือพริกไทย กระทะได้แล้วใส่เข้าไปเลย พริกไปนะครับพริกให้สุกอีกหน้าหนึ่งนะครับ กระทะนี้มาทำซอสง่ายๆเราใช้น้ำมันจากปลานะครับ กระเทียม เคเปอร์นะครับใส่เข้าไป แล้วเราจะเอาของที่เหลือเข้ามาใส่ทีละอันทีละอันนะครับ น่ากินมากๆเลยนะสุกพอดีพอดีเลยครับ บีบมะนาวสักหน่อยหนึ่งนะครับเข้าไป เอาละครับเสร็จแล้วครับ Sunflower Duo Seafood ครับสองมันที่ดีด้วยนะครับพร้อมนะครับ